แถวนครปฐมมีร้านราดหน้าจากบรรทัดทองมาเปิดใหม่ด้วยเหรอ อยู่นครปฐมแต่ใจดันไปอยู่บรรทัดทอง เลื่อนๆไปก็อยากกินร้านดัง เอ้ย นี่ไง เขามาเปิดได้ถึงที่นี่เลย ร้านราดหน้าหมูหมักที่ยกกันมาให้หมด สูตรเสิร์ตอะไรก็ของดั้งเดิมแท้ๆกว่า 40 ปี และเขาไม่ได้เป็นสาขานะ อย่าเข้าใจผิดร้านหน้าของเขาใช้แต่หมูหมักเน้นๆ ชิ้นโตๆ ไม่มีไก่และลูกชิ้นผสมเลย ผักเขาก็เลือกเอาแต่ยอดคะน้าราคาเริ่มต้นคือ 45 บาท และต้องมาจัดราดหน้าเส้นใหญ่ไข่ด้วยนะ เส้นใหญ่ในไข่เจียว ไข่เจียวจะมีความหนึบหนับในเส้นใหญ่ราดด้วยน้ำราดหน้านัวๆควรค่าแก่การลงกระเพาะมากผัดซีอิ๊วสูตรพิเศษ คือรสชาติเข้มข้น และต้องชมว่าหมูเขานุ่มสมชื่อหมูสุดลับ เส้นของเขาคือหอมกระทะ เครื่องดื่มน้ำโบราณที่หากินยากๆเขาก็มี ไม่ต้องไปไกลถึงบรรทัดทองหรือเยาวราช แค่มาที่ร้านเคียงราดหน้าหมูหมักเจ้าเก่า เขามีที่จอดรถให้ด้วยนะพิกัดนาสร้างถนนบรรเจิดใจราชเปิดทุกวันตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น เอ๊ะทำไมมีประตูเชื่อมต่อไปอีกร้านด้วยอะเหมือนคาเฟ่เลยงั้นคลิปหน้าน้องแถวพามาดูว่าร้านนี้คือร้านอะไรกันแน่ และทำไมถึงมีประตูเชื่อมต่อร้านกันด้วย ไว้ไปดูเลยจ้า